สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าพระเจ้าทรงดียิ่งนัก นะครับหลังจากที่ดาวิดเองนั้นได้เจอความเจ็บปวดเยอะแยะท่านวางใจในพระเจ้ามอบชีวิตของท่านไว้ในหัตถ์ของพระองค์ ท่านก็ได้กล่าวต่อมาในบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ว่าพระเจ้าทรงดียิ่งนักเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงดียิ่งนักเสมอ และโปรดให้พระวจนะวันนี้ได้หนุนน้ำใจเมื่อข้าพงหลายดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระองค์เพื่อข้าพงหลายจะได้รับกำลังใจยิ่งขึ้นและก้าวไปข้างหน้าอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับความดีของพระองค์อุดมสักเท่าใดที่พระองค์ทรงสะสมไว้เพื่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์และทรงกระทำไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ต่อหน้าบรรดาบุตรของมนุษย์พระองค์ทรงซ่อนเขาไว้ใต้ร่มพระพักตร์ของพระองค์ให้พ้นจากการปองร้ายของมนุษย์พระองค์ทรงยึดเขาไว้ให้ปลอดภัยใต้ที่กำบังของพระองค์ให้พ้นจากลิ้นที่ทะเลาะวิวาท สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์ในเมืองเข้มแข็ง ข้าพระองค์ตกใจกล่าวว่าข้าพระองค์ถูกตัดขาดให้พ้นจากสายพระเนตรของพระองค์แล้วแต่พระองค์ยังทรงได้ยินคำวิงวอนของข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าแม้ดาวิดจะได้รับความทุกข์จากเพื่อนๆของท่านที่ลืมท่านคำพูดทำร้ายท่านจากการรวมหัวในตอนนี้ได้พูดถึงพระเจ้าพระองค์ดีครับพระองค์เหลือเกินในจุดนี้เราได้ข้อคิดอย่างน้อยสามประการครับอันที่หนึ่งครับที่พระองค์ดีเหลือเกินเพราะพระองค์ทรงสะสมความดีอย่าลืมนะครับพระเจ้าอภัยความบาปโยนความบาปผิดของเราทิ้งไปแต่พระองค์เก็บเฉพาะความดีสะสมความดีกับคนที่ยำเกรงพระองค์ความดีของพระองค์มีเป็นคลังนะครับเก็บสะสมไว้เรื่อยๆให้กับคนที่ยำเกรงพระองค์เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้พร้อมจะเทพรของพระองค์ลงมาและพระองค์ไม่เคยลืมสิ่งที่เราทำครับในสิ่งที่ดีๆขอบคุณพระเจ้าครับแม้มนุษย์จะมีแผนการทำลายท่านแต่ไม่อาจแตะต้องท่านเพราะพระเจ้าซ่อนท่านไว้ ในที่ประทับของพระองค์นะครับเพราะพระองค์สะสมความดีของพระองค์ให้กับคนที่ยำเกรงพระองค์อันที่สองพระองค์เป็นกำบังกับคนที่ลี้ภัยก็คล้ายๆกับตอนต้นที่ดาวิดบอกว่าพระเจ้าเป็นป้อมปราการพระเจ้าคอยดูแลท่านเสมอตอนนี้กำลังพูดถึงเหมือนกับดาวิดเจอศึกหนักครับและพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเจ้านำเขามาอยู่ในเมืองที่เข้มแข็งเพราะท่านเองนั้นยอมรับว่าท่านเองนั้นต้องลี้ภัยในพระองค์เท่านั้นดาวิดถูกโอบล้อมตอนนี้กำลังเหมือนกับท่านถูกโอบล้อมแต่พระเจ้าก็นำท่านออกไปได้ คงจำได้ตอนที่ซาอูลพยายามจะฆ่าท่านดาวิดกลับไปอยู่ในถ้ำและปลอดภัยอยู่ในถ้ำเมื่อศัตรูของซาอูลพยายามจะทำร้ายท่านท่านก็สามารถจะลัดเลาะออกมาได้ตลอดทุกครั้งนั่นเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าเป็นกำบังที่ลี้ภัยแต่ทุกครั้งดาวิดต้องใช้ความเชื่ออย่างหนักมากในการต่อสู้ผ่านไปและท่านก็สามารถผ่านไปได้ แม้ท่านจะอยู่ในการโอบล้อมพระเจ้าก็มีวิธีทำให้ท่านปลอดภัยอย่าลืมนะครับทูลขอการโอบล้อมจากพระเจ้า ให้พระเจ้าโอบล้อมไม่ใช่ปัญหาโอบล้อมนะ ในท่ามกลางปัญหาที่โอบล้อมจะมีพระเจ้าโอบล้อมเราอยู่นะครับขอบคุณพระองค์ประการที่สามครับทรงเข้าใจถึงความอ่อนแอของตัวเองดาวิดหมดหวังนะฮะในบางครั้งเวลาที่คนเราเจอความทุกข์มากๆบางทีความเชื่อในพระเจ้าดับวูบลงไปแล้วชาร์จติดขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้ได้บอกว่าดาวิดบอกว่าข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจนะหลายครั้งเราก็พูดเวลาตกใจเหมือนกันว่าพระเจ้าทอดทิ้งข้าพระองค์ซะแล้ว เป็นไปได้ยังไงพระเจ้าทอดทิ้งเราแต่ขอบคุณพระเจ้าครับดาวิดเหมือนกับพอขาดไปปั๊บนะฮะตกลงไปจิตตกปั๊บหนึ่งก็ restart ใหม่ทันทีปึ้งขึ้นมาแต่พระองค์ยังฟังคำวิงวอนข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับดาวิดเป็นแบบอย่างที่ดีกับเราเหลือเกินนะครับบางทีท่านอ่อนแอความเชื่อตกลงไปแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่ครับนะฮะขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าให้ดาวิดเป็นแบบนั้นดังนั้นเอง เวลาที่เราเองพูดคุยกับคนอย่าไปวัดจุดใดจุดหนึ่งหรือคำพูดเพียงประโยคหนึ่งว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาอาจจะตกลงมาแป๊บเดียวแล้วเขาอาจจะกลับขึ้นไปใหม่เขาอาจจะตกมาหนึ่งวันแล้วกลับขึ้นไปก็ได้เหมือนกันดังนั้นเองอย่าเพิ่งไปตัดสินคนด้วยคำพูดเดียวเพราะพระเจ้าดียิ่งนักสำหรับเขาเหมือนกันนะครับวันนี้พระเจ้าดียิ่งนักกับดาวิดโดยการที่พระองค์สะสมความดีเอาไว้เรื่อยๆนะครับยิ่งสะสมไว้อันที่สองพระองค์จะกำบังคนของพระองค์และอันที่สามพระองค์เข้าใจความอ่อนแอของเขาแม้ว่าเขาจะพลาดยังไงพระองค์ก็ยังดูแลเขานะครับเพราะว่าเมื่อเขาพลาดลงไปเขาก็กลับขึ้นมาแล้วก็ยกย่องพระเจ้าเหมือนเดิมอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงดียิ่งนักกับดาวิดข้าหลายก็มั่นใจว่าพระองค์ทรงกระทำเช่นเดียวครับพระองค์หลายพระองค์สะสมความดีเพื่อคนที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ให้กำบังคนที่วางใจพระองค์พระองค์ทรงเข้าใจความอ่อนแอของข้าพระองค์หลายในบางครั้งข้าพระองค์หลายอาจจะทำพลาดด้วยวาจาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ทรงถือสาข้าแต่พระเจ้าและโปรดอวยพรที่ข้าพหลายจะกลับคืนมาสู่ความเชื่อที่มั่นคงตลอดเวลาเพื่อข้าหลายจะไม่ได้พลาดจากพระองค์ขณะเดียวกันอย่าให้ข้าหลายตัดสินใครเพราะคำพูดของเขาที่ดูเหมือนขาดความไว้วางใจเพียงประโยคเดียวจึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนช่วยพรครับ